คุณผู้ชมคะมาพูดถึงความน่ารักของ
ค่ะ
ค่ะ
เด็กหญิงแป๋วแหววหรือว่าน้องเดมี่ลูกสาวของคุณแม่ลิเดียกันบ้างดีกว่าต้องบอกว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่
เออ โอ้โฮ เป็นมีม
มีความน่ารัก
น่ารักน่า
เออ
แล้วสร้างมีมอยู่ตลอด
รัก
ตำนาน
ล่าสุดชีสร้างตำนานอีกแล้ว
อืม
ค่ะ
สร้างตำนานกับใครรู้ไหมคะเบลล่ารานีค่ะ
ช็อตฟีลแรงเวอร์
คือแม่ลิเดียเนี่ยเขาอุตส่าห์พาลูกๆไปเปิดร้านขนมของพี่เบลล่าเนาะแต่ช็อตเด็ดตอนถ่ายภาพรวมที่ได้มาก็คือนี่
เออคนสวยโอ้ โฮ
นี่
น้องเดมี่
ช้อนตามองแรงมาก
ช้อนตามองนะเบลประหนึ่งว่าอุ๊ยนะเบลสวยจัง
เออน้อง
ชาวเน็ต
เออ
ชอบมองคนสวยนะ
ก็เลยได้เห็นภาพมีมน่ารักใช่
ชอบคนสวย
จริง
คือนางจะมีประเด็นกับคนสวยตลอด
ค่ะ
ซึ่งแม่ลิเดียก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของน้องที่อาจจะติดความทะเลนขี้เล่นมาจากคุณพ่อนั่นแหละ
อืม อันนี้หาวอันนี้หาว ค่ะ
ซึ่งตัวแม่เองก็ยังฮาๆกับฉายาแป๋วแหววสาวน้อยร้อยมีมอยู่เลยเพราะแต่ละคนที่เดมี่ไปสร้างตำนานคือระดับนางเอกตัวท็อปทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นพี่ใหม่ดาวิกาจำได้ไหม
อืม อ๋อตอนนั้นหยุมแขนเห็นไฝเออ
ที่ไปหยิกแขนขาเพราะว่าหมั่นเคี้ยวหรือจะเป็นพี่ยายาอุรัสยาและเบอร์ล่าสุดก็คือพี่เบลล่ารานี
ค่ะ โอ้โฮ
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงคุณแม่กันหน่อยค่ะ
คือเขาเป็นตัวของเขาอะแล้วด้วยตัวของเขาเดียวว่าอาจจะได้ความกวนมาจากพ่ออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ตลกดีเดี๋ยวเก็บไว้ให้เขาดูตอนโต ก็เริ่มจากพี่ใหม่ก็เห็นไฟอะไรอย่างเงี้ยจากคนอื่นก็ฉันง่วงนอนมองบนนิดนึงฉันง่วงนอนมองบนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มีเจตนาอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
เอาจริงๆก็เหมือนคุณแม่เหมือนกันนะเมื่อสักครู่เอ่อ
ใช
สำเนาถูกต้อง
เขาเป็นตัวตัวเอง
ค่ะ
ส่วนอาการป่วยของน้องแป๋วแหววตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
คือช่วงแรกๆเนี่ยแม่ลีเดียบอกโอ้โหตกใจเหมือนกันใจหายเลยพอลูกสองคนน่ะทั้งเดมี่กับดิออนดันป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์บีร่วมกับ
อืม อืม
RSV ติด
ค่ะ
โอ้โฮ 2
ตามๆกันมาเลย
ช่วงนี้คุณพ่อคุณแม่หลายบ้านต้องระมัดระวังเนาะ
ใช
ถูก
่
ใช่ไหมพลอย
ค่ะซึ่งคุณแม่ลีเดียบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยนะโอ้โหต้องวิ่งรอกระหว่างการซ้อมคอนเสิร์ตกับโรงพยาบาลคือสลับไปสลับมาว่างั้นเถอะ
อืม
แล้วพี่มาทิวคุณพ่อเองก็เป็นคนไปดูแลลูกๆนะคะซึ่ง2วันแรกเนี่ยคุณแม่บอกว่าเดมี่เนี่ยร้องไห้งองแงนะเพราะน้องมี
อุ้ยน่ารักจัง
อืม
ไข้ไง
ค่ะ
ค่ะ
แต่พออาการดีขึ้นเดี๋ยวให้ดูเลยแป๋วแหววคนสวยกลับมายิ้มแฉ่งชู2นิ้วเตรียมกลับบ้านได้แล้วค่ะ
อื ม
ตอนช่วงป่วยคือฤทธิ์น้อยเลย คือแบบเบาแบบนอนซมเลยค่ะ แต่ตอนนี้พอเริ่มดีขึ้นก็เริ่มแบบร้องเพลงอะไรอย่างนี้ มีทรงยังแบดมาแน่ๆค่ะเนี่ยค่ะช่วงแรกก็งอแง ช่วงแรกก็จะมีแบบอ้อนแม่อะไรอย่างเงี้ยแบบจะร้องไห้ตลอดมามีอยากกลับบ้าน ยังไม่ได้บอกเขาว่ามีรางวัลอะไร แต่ว่าแค่บอกว่าได้กลับบ้านเขาก็ดีใจสุดขีดแล้วค่ะ
สู้ๆแป๋วแหววอืมค่ะ
ใช่ เข้าใจนะเวลาเด็กๆไปโรงพยาบาลเขาต้องเจอกับคุณพยาบาลซึ่งเป็นคนที่เขาไม่คุ้นเคยแล้วก็มาแบบว่าจับตัวทำโน่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยเด็กๆก็จะงองแงแล้วช่วงนี้เด็กเป็นกันเยอะ RSV เนี่ยระบาดหนัก
อืม กลัวเนาะอืม ค่ะ อืม ค่ะ
ถูกต้อง
มาก
ลูกน้องพลอยก็เพิ่งหายเนาะน้อง
ค่ะ
ใช่ลองสังเกตเด็กๆดูดีๆนะคะไข้ไอมีน้ำมูกมีเสมหะก็พาไปตรวจหน่อยละ
แฝดอืม ค่ะ อืม อืม
ถูกต้อง
กัน
ค่ะ
ค่ะ